ความใส่ใจและความหวงแหนต่อแหล่งมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ ได้ปรากฏขึ้นในทุกชุมชนของอำเภอวังน้ำเขียว สังเกตได้จากการที่ชาวบ้านมารับกล้าไม้ที่สถานีวนวัฒน์วิจัยสแกราช เพื่อนำไปฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในพื้นที่ทำกินของตนเอง
คิวที่13คิวที่14ค่ะ
กระถินเทพนรงค์เป็นลูกผสมพันธุ์ใหม่ ที่โดดเด่นในสถานีวิจัยแห่งนี้ด้วยคุณสมบัติที่เติบโตเร็วขึ้นในทุกสภาพพื้นที่เกษตรกรในเขตอำเภอวังน้ำเขียวและในหลายจังหวัดจึงนิยมนำไปเพาะปลูกในที่ดินของตนเอง เช้านี้ดุริยะสถาพรหัวหน้าสถานีวนวัฒน์วิจัยสแกราชได้พาไปดูสภาพป่าที่ได้รับการฟื้นฟูจากการบุกรุกเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่ผ่านมา
เมื่อก่อนแถบนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยคือหัวโล้นหมดเลย ยังไม่มีต้นไม้
จากเดิมที่เคยเป็นภูเขาหัวโล้น จากการถางป่าทำไร่ของผู้คนแต่สภาพป่าในปัจจุบันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
ที่หัวหน้าเอาเอกสารให้ดูเนี่ยเราใช้ลักษณะการแบบว่าใช้กฐินเป็นไม้พี่เลี้ยงใช่ไหมครับกฐินเทพากฐินณรงค์
ใช่ครับเพราะว่า หนึ่งคือเราต้องคิดว่าเราจะเอาอะไรมาสู้กับหญ้าคา
ครับ
ถ้าเป็นไม้ที่มันโตช้าเนี่ยมันก็สู้หญ้าคาไม่ได้แน่นอนนะฮะ
ครับ
ก็เลยต้องคิดว่าไม้อะไรที่มันสามารถที่จะโตเร็วแล้วก็เรือนยอดเนี่ย คลุมหญ้าคาได้ในระยะเวลารวดเร็วเราก็เลยเลือกพวกไม้โตเร็วพวกกฐินเทพากฐินณรงค์พอปัจจัยแวดล้อมไม้พี่เลี้ยงเนี่ยปรับปรุงแล้วเนี่ยมันทำให้ปัจจัยแวดล้อม
ครับ
ในป่าเนี่ยดีขึ้น
ครับ
เราก็ปลูกเสริมพวกไม้พื้นถิ่นเดิมพวกตะเคียนทองตะเคียนหินเคี่ยมหรือแม้กระทั่งพวกประดู่พยุงอะไรเสริมเข้าไป
ครับ อืม ครับ ครับคือพื้นที่ที่มันเป็นป่าเสื่อมโทรมตอนที่หัวหน้าเริ่มลงมือนี่มันประมาณกี่หมื่นไร่กี่พันไร่อะครับปลูก
เราเริ่มปลูกตั้งแต่ปี 2525 นะครับจนถึงปี
ครับ ครับ
2536 ปลูกปีหนึ่งประมาณ 2,000 ไร่ นะใช้เวลา10 ปี
เกือบ 20,000ไร่นะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ป่าที่ฟื้นฟูมาทั้งหมดก็จะประมาณ 20,000 ไร่
โอ้โห
ที่เราฟื้นฟูมาจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่เป็นเขาหัวโล้นเป็นทุ่งหญ้าคาเนี่ย
ครับ
ให้กลับขึ้นมาเป็นป่าประมาณ 20,000 ไร่ ถ้าเราสังเกตเนี่ยรอยต่อของป่า
ครับ
ธรรมชาติอยู่ป่าธรรมชาติอยู่ตรงนี้แล้วก็เราปลูกสวนป่าชิดไปนะฮะ
ครับ ครับ
เราเห็นว่าไอ้ช่วงรอยต่อเนี่ยป่าธรรมชาติมันจะลุกคืบขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเหมือน
โดยพื้นฐานของมันเอง
โดยธรรมชาติโดยพื้นฐานของการสืบพันธุ์ธรรมชาติของไม้พื้นเมืองเดิมนะครับ
ครับ ครับ
หลังความพยายามฟื้นฟูป่าแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ระบบนิเวศฟื้นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ และเหมาะสมกับพืชและสัตว์ในพื้นที่ได้กลับคืนมา เห็ดป่าที่ชาวบ้านได้จากป่าสแกราชแห่งนี้ล้วนเป็นตัวชี้วัดที่บ่งบอกว่าผืนป่าแห่งนี้ได้กลับคืนสู่สภาพอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ปัจจุบันสถานีวนวัฒน์วิจัยสแกราชเปิดให้ชาวบ้านได้เข้ามาทำประโยชน์ภายในบริเวณที่ได้รับการฟื้นฟู แต่ต้องอยู่ภายใต้กติกาที่สร้างขึ้นร่วมกัน
โอ้นี่ได้ทุกเห็ดเลยเนาะ
แล้วเห็ดค่ะส่วนมากจะเป็นเห็ดโคนอะเยอะข้างล่างใช่
เห็ดโคนนี่แพงเลยเนาะ
เห็ด
โล
แพงค่ะ
โคนเนี่ยดวงวันนี้ดวงเขาดีเขาได้เห็ดโคนวันนี้
400 ต้องไปขายที่ไหนครับ
อันนี้ไปส่งแม่ค้าข้างล่างอะ
หลังจากที่เราฟื้นป่าขึ้นมานะครับ ปัจจัยแวดล้อมต่างๆ มันก็กลับฟื้นขึ้นมา ความเขียวขจี อุณหภูมิคุณสมบัติของดินต่างๆ สิ่งที่ตามมาหนึ่งก็คือสัตว์ป่านะครับ สัตว์ป่าก็เริ่มที่จะเข้ามาเยอะขึ้น มีหมูป่า มีกระต่าย มีไก่ฟ้าอะไรต่างๆ เริ่มเข้ามา แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตามมาอีกก็คือเรื่องของ ผลผลิตรองก็คือเห็ดนะฮะ เห็ดเนี่ย ก็จะขึ้นมาตามอย่างเห็ดละโงกนะฮะก็จะขึ้นมาในแปลงปลูกไม้ยางนาตะเคียนทอง เห็ดตะไคร้ เห็ดเผาะหรือเห็ดต่างๆ ก็จะเริ่มขึ้นมา พอเห็ดเกิดขึ้น ชาวบ้านหรือราษฎรที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็เข้ามา หาเพื่อ ทำกินเพื่อที่จะเอาไปขายอะไรต่างๆ ก็เกิดเป็นรายได้ของชุมชนขึ้นมา ซึ่งทางศูนย์ก็เปิดโอกาสให้ราษฎรในพื้นที่เนี่ย เข้ามาเก็บหาได้ แต่ก็ต้องมีกติการ่วมกันนะครับ
รูปแบบการจัดการเพื่ออยู่ร่วมกันระหว่างสถานีวนวัฒน์วิจัยสแกราชกับชาวบ้านนั้นน่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในแง่ของการสร้างป่าที่สามารถให้ความมั่นคงทางอาหารและรายได้ให้กับผู้คนในท้องถิ่น เพื่อแสวงหาข้อคิดหรือทางออกอื่นๆของการจัดการและการใช้ประโยชน์ที่ดินในบริเวณวังน้ำเขียว รูปแบบการจัดการดังกล่าวจะเหมาะสมกับการนำไปใช้พัฒนาพื้นที่ระบบนิเวศอื่นๆที่อยู่ในเขตพื้นที่มรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่หรือไม่ ในฐานะนักนิเวศวิทยาคุณปิยทิพย์ได้แลกเปลี่ยนข้อคิดโดยเปรียบเทียบว่า ผู้ที่เข้ามาใช้ที่ดิน ที่เข้ามาทำกินในระบบนิเวศนิเวศหนึ่ง ย่อมไม่ต่างจากการเข้าไปอาศัยในบ้านหลังหนึ่ง เราจะอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างเป็นสุขได้ต้องเริ่มต้นจากการทำความรู้จักและเข้าใจในลักษณะแวดล้อมของบ้าน
ในมุมของทางนิเวศวิทยาเนี่ยนะคะเราก็ต้องเข้าใจมันก่อนว่านิเวศวิทยาตรงเนี้ย
อืม
ลักษณะของพื้นที่อย่างนี้เป็นอย่างไร ถ้า ที่ดินตรงนี้มันเหมาะสำหรับการเกษตร
อืม
เจ้าของหรือคนที่มาอยู่ใช้ก็ใช้ทำการเกษตรไปอย่างเงี้ยไหมคะถ้าตรงนี้มีน้ำอยู่แล้วมีแหล่งน้ำแล้วมีดินที่มันหนาพออย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม ครับ อืม อืมอืม
นั้นก็น่าทำเกษตรได้แต่ถ้าสมมติว่าบ้านที่เราขยับเข้ามาอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่สูงด้วยนะห้องมันอยู่สูง
อืม อืมอืมอืม
น้ำก็เก็บได้ไม่มากเพราะดินมันน้อยค่ะอาจารย์ก้อนหินต่างๆมันเยอะไปหมดอะไรเงี้ยแถวเนี้ยในวังน้ำเขียวเองก็จะเห็นว่ามันจะมีทั้งที่ดินที่มีที่ดินน้อย
ครับ ครับอืม อืม อ่า
ที่ดินเยอะค่ะที่ลุ่มเยอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เข้ามาอยู่เนี่ยก็น่าจะต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่ทางระบบนิเวศเป็นยังไงดินเป็นยังไงต้นไม้เป็นยังไงวันนี้เรามีมาตรการนี้มาแล้วแก้ไขแล้วแล้วก็ให้โอกาสประชาชนได้อยู่อย่างถูกต้องนะคะตามกฎหมายแต่ประชาชนก็ต้องเคารพก็ต้องรู้ว่าค่ะว่าที่ของเขาควรจะทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะแล้วอีกส่วนหนึ่งค่ะอาจารย์เพราะว่า
ที่ลุ่มด้วยอ่า อืม อ่า ครับ อืมอืม อืม
ในพื้นที่ของบ้านหลังนี้ค่ะมันเป็นเหมือนกับต้นน้ำค่ะแม่น้ำมูลด้วยเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ในการทำงานของเรื่องเราเนี่ยคือณตอนนี้ที่ดินของวังน้ำเขียวอยู่บนที่สูงที่เป็นลุ่มน้ำเป็นต้นน้ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามจะรักษาให้น้ำเนี่ยอยู่ในดิน
ต้องยอมรับกันว่าพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว มีผู้คนเข้ามาใช้ประโยชน์ทรัพยากรมากมาย ทั้งเกษตรกร เจ้าของธุรกิจที่พัก นักท่องเที่ยว ข้าราชการ คนใช้รถใช้ถนน และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นการแก้ปัญหาจึงต้องยอมรับจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายฝ่าย การจัดการพื้นที่แบบที่เรียกว่าแหล่งสงวนชีวมณฑลหรือ Biosphere Reserve ดูเหมือนเป็นรูปแบบที่น่าสนใจ คือมีการจัดสรรขอบเขตให้คนและระบบนิเวศเกื้อกูลกัน สร้างเส้นแนวปันแดนระหว่างป่ากับคน ให้ชาวบ้านในพื้นที่ยอมรับแนวเขตรอบนอก เป็นบริเวณที่อาศัยและทำกินของผู้คน รวมถึงแหล่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมต่างๆ ที่จริงแล้วอำเภอวังน้ำเขียว คือแนวเขตรอบนอกของแหล่งสงวนชีวมณฑลสแกราช ที่ประเทศไทยได้รับการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกด้วย
อันที่จริงแล้วถ้าเรามองประเทศไทยนะคะแล้วเราซูมกลับมาที่วังน้ำเขียว
อืม
นะคะวังน้ำเขียวเนี่ยเป็นเหมือนกับโมเดลหลายๆอย่างอาจารย์เพียงแต่ว่ามันประเทศไทยพร้อมจะเอามาใช้หรือยัง
อืม อืม อืมอืม
พร้อมที่จะเอาแนวคิดของเขาเรื่องของมี core zone มี
อืม
buffer zone แล้วมี transition zone เนี่ยเอามาใช้อย่างไร
อืมอืม
พื้นที่ไทยสามัคคีซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ ไปทำรีสอร์ทใช่ไหมคะในพื้นที่สปก.บ้างในพื้นที่ป่าสงวนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
มันบ้างอืม เราจะแก้ไขกันยังไง
มี อะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามากลับมาคิดนะคะอาจารย์เพราะว่าในเงื่อนไขของการทำ
อืม
transition zone เนี่ย
อืมอืม
คือมันก็คือการพัฒนาแต่พัฒนาไปอย่างไรให้มันยั่งยืนเพื่อจะตอบสนองทุกอย่างคุณต้องมีป่าต้องมีน้ำเพื่อจะเลี้ยงเราวันนี้นะคะมันน่าถึงเวลาแล้วที่เราน่าจะใช้
อืม อืม อืมอืม อื ม โมเดลอืม
วิชาการ ใช้ความรู้ทางด้านนิเวศวิทยาภูมิศาสตร์อุทก ใช่ไหมคะเรื่องการพัฒนาประชาชนนะคะเรื่องของ ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเราน่าจะมาทำเป็นโมเดลที่ดีในการจัดการใช้ที่เนี่ยค่ะเป็นต้นแบบเราจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ว่าเราควรจะต้องเอารายละเอียดตรงเนี้ย
อืมอืม
มาคุยกันมานั่งขีดเส้นกันเลยว่าบ้านอาจารย์อาจจะอยู่ตรงนี้เหมาะทำอะไร
อืม
บ้านของอาเองตรงนี้เหมาะทำอะไรแล้วเรามาเกื้อกูลซึ่งกันและกันแต่ไม่ใช่คำตอบที่กฎหมายอย่างเดียวค่ะอาจารย์ประเด็นนี้อันที่จริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่วังน้ำเขียวนะอาจารย์ประเด็นก็คือว่าวังน้ำเขียวเป็นอำเภอที่อยู่ประชิดแล้วเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกนะคะสิ่งที่ภาคราชการได้ดำเนินการมาตั้งแต่เป็นกรมป่าไม้เป็นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะแล้วก็มันมี
ใช่ ครับอืม อืม อืม
กลุ่มคนค่ะอาจารย์ที่มันเป็นสัญญาณที่ดีก็คือว่าเริ่มมาคุยกันแล้วที่นี่เป็นคณะกรรมการที่แรกของประเทศนะคะอาจารย์ของระดับกลุ่มป่า
อืม อ๋อ
การที่เราได้เริ่มคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันก็จะเป็นแนวทางการค่ะ
อืม มัน ที่ทำให้เกิดการร่วมมือร่วมใจใช่
ความเข้าใจร่วมกันในส่วนแรกๆเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนที่ตัวเองก็มองว่าอันนี้เป็นการจุดประกายการทำงานถ้าเราวกกลับมาที่วังน้ำเขียวนะคะอาจารย์จริงๆแล้วมันเป็นกรณีที่
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยค่ะที่เนี่ยเป็นหลายๆอย่างค่ะ มีทั้งนโยบายที่ส่งต่อมาจากตอนแรกที่เป็นพื้นที่ป่าใช่ไหมคะมีการทำสัมปทาน
อืม ครับ สปกด้วยอืม
แล้วก็มีการเข้ามาประกาศอุทยานแห่งชาติเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้ามามีสปก.มาเป็นคำตอบในการแก้ไขการความขัดแย้งใช่ไหมคะที่นี่มีคำตอบก็คือมีศูนย์ที่ถ่ายทอดเรื่องการฟื้นฟูป่าค่ะมีสถานีวิจัยของที่กระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะ
อืม อ่าวิจัยอ่าฮะ อืม
และพื้นที่ที่เนี่ยก็เป็นพื้นที่แรกที่ได้รับการประกาศให้เป็น พื้นที่สงวนชีวมณฑลของประเทศไทยแห่งแรกนะคะ
ใช่ใช่ biosphere เนี่ยครับ
Biosphere Reserve นะคะสิ่งเหล่านี้คือรายละเอียดของการจัดการอาจารย์แต่ว่า
มันต้องเกิดจากแรงในพื้นที่เนาะ
ต้องเกิดใช่ค่ะเราต้องมาแลกเปลี่ยนมาคุยกันมาหาทางออกร่วมกันแล้วก็สายตาที่เฝ้าระวังค่ะจะให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐอย่างเดียวก็ไม่ได้มันก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่เป็นสายตาของจะตำรวจก็ไม่ได้ต้องเป็นของเพื่อนบ้านผู้อยู่ชุมชนค่ะอันที่จริง
ของผู้ ใช่ของผู้อยู่ในชุมชน ใช่
มรดกโลกนะคะอาจารย์ณตอนนี้เป็น
อืม
World Heritage Site ของประเทศไทยแห่งที่2นะคะแล้วชื่อหรือโลโก้คำนี้ค่ะมันเป็นตัว ประชาสัมพันธ์อย่างดี เป็นตัวประกาศอย่างดีคนทั่วโลกอย่างเงี้ยนะคะนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศก่อนนะคะอาจารย์หลายคนที่เริ่มต้นแม้กระทั่งตัวเองเวลาไปต่างประเทศ
อืม อืม
ก็เริ่มต้นจากที่ไหนคือมรดกโลก
อันนี้เราสรุปได้ไหมครับพี่อาว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวมณฑลความหลากหลายชีวภาพความยั่งยืนของป่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญใหญ่อันหนึ่งก็คือชุมชนที่อยู่รอบๆหรืออยู่ในบริเวณนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็เท่าที่ได้ทราบมาก็อย่างข
อืม
องพื้นที่ปลูกป่าของสแกลาดที่ของกรมป่าไม้ที่เขาทำมาตั้ง 30-40 ปีเนี่ยนะคะอาจารย์พื้นที่เนี้ยเขาก็มีการทำงานร่วมกันนะปัจจุบันเนี้ยกลายเป็นพันธมิตร คือคนที่วังน้ำเค็มอยู่ได้ก็เพราะมีสแกลาดมีป่าที่ให้เห็ดอะไรที่เราได้ยินมานะคะอาจารย์อย่างเงี้ยคือมันก็กลายเป็นความรักความผูกพันกันระหว่าง
อืม อืม อืม
คนที่อยู่ใกล้กับป่า
ราคามันสูงครับราคา ถ้าขายไปมันก็หมดเนาะ <laughs> แต่ก่อนที่ผมรู้ๆมาไล่มาตั้งแต่25,000 <coughs> ไร่นึงนะ จนมาถึง1.5 ล้าน
ยายบอกไม่ขาย ขายแล้วลูกหลานจะไปอยู่ตรงไหน ที่มันสวย มันถามว่าอากาศมันก็ดี มีนะมีคนมาขอซื้อ30 ล้านเราบอกเราไม่ขาย
ฮะ
30 ล้าน แต่เราไม่ขายจ้ะ
ตรงเนี้ยเหรอ 15 ไร่30 ล้าน
จ้ะ